เด็กหญิงแตงโมครับ เด็กหญิงแตงโม ออกคอกไม่ยอมเข้าแล้วครับ นี่ก็เกือบจะ6 โมงแล้ว ดูครับดูมันดื้อขนาดไหน ดูครับดู มันหยอกครับมันหยอก ครับวันนี้ก็วัวน้อยของยายนางออกคอกนะครับ
มึงอย่ามาหยอก
เด็กหญิงแตงโมครับ เด็กหญิงแตงโม ออกคอกไม่ยอมเข้าแล้วครับ นี่ก็เกือบจะ6 โมงแล้ว ดูครับดูมันดื้อขนาดไหน ดูครับดู มันหยอกครับมันหยอก มันอ้อนด้วยครับมันอ้อนดูดูดูมันวิ่งไปแล้ว
อย่ามาเด็ก ผู้แดงกัดแต่แดงนี่ลากู
จะทำอย่างไรครับทีนี้ วัวออกคอก เหงื่อหนาไหมครับเหงื่อไปแล้ว
อย่าเข้าไปในบ้านเด้อ
ไปคอกคอกคอกไปแตงโม
ออกมาลูกรถ
ก็วิ่งไป
ไปรถกูรถ
แล้วครับ วิ่งเข้าคอกแล้ว เข้าคอกไปแล้วครับเข้าคอกไปแล้ว <laughs> สงสัย
เสียตาเนียนมาตอนนั้น
เจ้าของมาเลยรีบวิ่งเลยครับ <laughs> รีบวิ่งเข้าคอก
โอ้ยอย่าไปรู้จักคักเด้อ